ริมแม่น้ำโขง ถนนคนเดินจังหวัดนครพนมนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นท่าแขกสปป.ลาวครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมนะครับ เส้นถนนคนเดินนะครับ มีเอ่อมีคนหาปลานะครับ หาปลาริมแม่น้ำโขงนะครับ
ไปทางนู้นหรือเปล่าเมื่อกี้อะ
นี่คือถนนคนเดินจังหวัดนครพนมนะครับ จะมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีของขายเยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งเสื้อผ้ารองเท้า อาหารนะครับ แล้วก็จะมีร้านนั่งดื่มนั่งดริ้งเยอะแยะเลยนะครับ บริเวณริมแม่น้ำโขงนะครับ ของจังหวัดนครพนมอยู่ตรงหอนาฬิกานะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตะแกรงจะไปไหมเนาะ
ข้าวจี่นะครับข้าวจี่ก็เป็นน้ำส้มน้ำผลไม้นะครับ
ดูก่อนได้ค่ะเบียร์สดเหล้าปั่นนี้นะคะ
ตลอดระยะทางก็จะมีร้านนั่งดื่มนั่งกินกันทั้งสองข้างทางเลยนะครับ มีตลอดเส้นทางนะครับ ยังไม่ เสื้อผ้าพื้นเมืองก็มีนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวนครพนมก็มาเดินได้นะครับ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ มาเลือกชม เลือกซื้อกันนะครับ
เอามะม่วงลงไปแล้วมันกระเซ็นไง น้ำมันกระเซ็นใส่ของ
สับปะรดสองแตงโมสองข้าวโพดหนึ่ง ก็พอดีร้อย ข้าวโพดบาท
ข้าวจี่นะครับ
ข้าวจี่ไหมคะ ก้อนเล็กห้าบาทก้อนใหญ่สิบบาทจ้า
แอลกอฮอล์ก็มีนะครับ ครับโซดาไหมครับ
ที่ตรงเป็นที่ขายขนมไทยนะครับ ที่ถนนคนเดินในนครพนมนะครับ
ลอลิงครับลอลิงครับ วันเวลาและความ
มาดไม้มาโนไม่จังนองจาก ลง ว่าสา